ในท่ามกลางความเงียบสงัดที่เข้าปกคลุมแนวชายแดนอำเภอกันทรลักษณ์หลังจากเสียงปืนใหญ่และระเบิดกัมปนาทได้จางหายไป สิ่งที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าไม่ใช่เพียงแค่ความเสียหายจากการสู้รบ แต่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่กำลังสั่นคลอนรากฐานอำนาจของตระกูลฮุนจนถึงแก่นแกน ปฏิบัติการเชือดไก่ให้ลิงดูที่กองทัพไทยได้เปิดฉากขึ้นอย่างเฉียบขาดณเนิน สามร้อยห้าสิบ และพื้นที่รอบปราสาทตาควาย ไม่ได้จบลงเพียงแค่การผลักดันผู้รุกรานออกไปพ้นอธิปไตย แต่มันคือการเปิดประตูสู่นรกที่เผยให้เห็นไส้ในอันเน่าเฟะของกองทัพกัมพูชา ภายใต้การนำของ HunSen และฮุนมาเนตอย่างชัดเจนที่สุด เมื่อทหารพรานและหน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยได้บุกเข้าเคลียร์พื้นที่และยึดฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้ามได้สำเร็จ ภาพที่ปรากฏแก่สายตาไม่ใช่ความเข้มแข็งของทหารอาชีพ แต่กลับเป็นสภาพที่ไร้ระเบียบวินัยอย่างน่าสมเพช ภายในบังเกอร์ที่ควรจะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ กลับเกลื่อนกลาดไปด้วยขวดเหล้า ซองบุหรี่ และสิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่า คือการค้นพบถุงยางอนามัย ชุดชั้นในสตรี และแม้อุปกรณ์เทียมสำหรับบำบัดความใคร่จำนวนมาก นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ตอกย้ำว่า ทหารแนวหน้าของกัมพูชาที่ถูกส่งมาตายแทนชนชั้นนำนั้น ขาดทั้งขวัญกำลังใจและระเบียบวินัยอย่างรุนแรง สภาพความเป็นอยู่ที่ไม่ต่างจากซ่องโจรมากกว่าค่ายทหาร สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพนี้เปราะบางเพียงใดเมื่อต้องเผชิญกับของจริง แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ทวีความตึงเครียดในระดับภูมิภาคยิ่งขึ้น คือการค้นพบห้องลับใต้ดินที่ถูกซุกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน ภายใต้โครงสร้างที่ดูเหมือนคาสิโน และฐานบัญชาการชั่วคราว ข่าวกรองทางลับระบุว่า หน่วยเฉพาะกิจของไทยได้พบร่องรอยการขนย้ายทรัพย์สินมีค่าและทองคำแท่งจำนวนมหาศาล ซึ่งคาดว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของตระกูลฮุง ที่เตรียมไว้สำหรับการหนีตายหากเพลี่ยงพล้ำในสงครามครั้งนี้ เอกสารและอุปกรณ์สื่อสารที่ยึดได้ยังชี้ชัดถึงความพยายามในการติดต่อขอความช่วยเหลือฉุกเฉินไปยังมหาอำนาจขั้วตรงข้ามอย่างจีน เพื่อขอให้เข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ที่กำลังล่มสลาย นี่ไม่ใช่แค่การปะทะตามแนวชายแดนอีกต่อไป แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการล้มกระดานอำนาจครั้งใหญ่ ที่กำลังดึงมหาอำนาจโลกเข้ามาพัวพัน และไทยกำลังถือไพ่เหนือกว่าในเกมนี้อย่างเบ็ดเสร็จ
ความพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของระบอบ HunSen ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การส่งทหารราบที่ไร้ทางสู้เข้ามาถมในสมรภูมิเท่านั้น แต่ยังมีการเปิดปฏิบัติการลับทางอากาศที่ท้าทายสายตาชาวโลก ข้อมูลเชิงลึกจากการเฝ้าระวังทางอากาศ ตรวจพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของเครื่องบินปริศนา ซึ่งมีต้นทางเชื่อมโยงกับเบลารุสและอิหร่าน บินโฉบเข้ามายังน่านฟ้าภูมิภาค โดยมีเป้าหมายที่สนามบินเสียมราฐ พฤติกรรมของเที่ยวบินผีเหล่านี้เต็มไปด้วยพิรุธ มีการปิดสัญญาณติดตามตัวหรือ transponder ทันทีที่เข้าสู่เขตล่อแหลม เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ของกองทัพไทย ก่อนจะไปปรากฏสัญญาณอีกครั้งในดินแดนไกลโพ้นอย่างอิหร่าน หรือตะวันออกกลาง นี่คือเส้นทางลำเลียงอาวุธสายด่วน ที่พยายามเติมเชื้อไฟให้กับกองทัพกัมพูชาที่กำลังขาดแคลนยุทโธปกรณ์อย่างหนัก โดยมีบริษัทนายหน้าค้าอาวุธในมาเลเซีย คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง สิ่งที่ถูกขนถ่ายหลุมมาจากเที่ยวบินลับเหล่านี้ คาดการณ์ว่าเป็นอาวุธนำวิถีและโดรนสังหารจำนวนมาก หวังจะใช้เป็นไพ่ตายในการพลิกสถานการณ์ อย่างไรก็ตาม ความจริงอันน่าเวทนาที่เกิดขึ้นในสนามรบคือ ทหารกัมพูชาขาดทักษะและความเข้าใจในการใช้งานอาวุธไฮเทคเหล่านี้อย่างสิ้นเชิง รายงานจากแนวหน้ายืนยันว่า อาวุธทันสมัยที่ถูกส่งมากลายเป็นเพียงเศษเหล็กไร้ค่าเมื่ออยู่ในมือของผู้ที่ไม่รู้วิธีบังคับ แม้กระทั่งระบบยิงจรวดพื้นสู่อากาศแบบประทับบ่า ก็ยังถูกใช้งานผิดวิธีจนแทบจะยิงใส่พวกเดียวกันเอง หรือยิงไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ ความพยายามที่จะยกระดับสงครามด้วยเทคโนโลยีจึงล้มเหลวไม่เป็นท่า กลายเป็นเพียงปาหี่ที่แสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังของผู้นำที่ยอมทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจ ในขณะที่แนวรบด้านการทหารกำลังระส่ำระสาย สงครามข่าวสารกลับทวีความดุเดือดขึ้นอีกเท่าตัว แม้ตระกูลฮุนจะพยายามปิดกั้นสื่อทุกช่องทางในประเทศ ควบคุมโดยฮุนมานา เพื่อสะกดปิดความจริงเรื่องความพ่ายแพ้ แต่กำแพงเหล็กนั้นกำลังถูกเจาะทะลุด้วยเทคโนโลยีสื่อสารผ่านดาวเทียม Starlink การสนับสนุนลับๆ จากมหาอำนาจตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกา ได้เปิดช่องทางให้กลุ่มต่อต้าน และเครือข่ายของสมรังสี สามารถส่งข้อมูลภาพ และคลิปวิดีโอความย่อยยับของฐานทัพกัมพูชา ส่งตรงถึงมือถือของชาวเขมรนับล้านคน โดยไม่ต้องผ่านเครือข่ายไฟเบอร์ออปติกที่รัฐบาลควบคุมได้ ความจริงที่ว่าดินแดนที่ถูกอ้างสิทธิ์ได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของไทยอย่างเบ็ดเสร็จ และภาพทหารเขมรที่บาดเจ็บล้มตายถูกทิ้งขว้างกำลังจุดชนวนความโกรธแค้นให้ลุกโชนขึ้นกลางกรุงพนมเปญ
คลื่นใต้น้ำที่ก่อตัวขึ้นจากการรับรู้ความจริงกำลังกลายเป็นสึนามิทางการเมืองที่โถมเข้าใส่กรุงพนมเปญ ข้อมูลจากเครือข่ายฝ่ายค้านของสมรังสีที่เจาะทะลุกำแพงสื่อเข้ามาได้ ระบุว่าในขณะนี้ ชาวกัมพูชามากกว่าครึ่งประเทศ เริ่มตาสว่างและตระหนักแล้ว ว่ารัฐบาลตระกูลฮุนกำลังโกหกคำโตเรื่องชัยชนะในสมรภูมิ ภาพหลักฐานการยึดพื้นที่ การขึงรั้วลวดหนาม และการสูญเสียที่เนิมยุทธศาสตร์ต่างๆ กลายเป็นใบเสร็จความอัปยศที่ปฏิเสธไม่ได้ แรงกดดันจากภายในที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ บีบให้ฮุนมาแน่นต้องดิ้นรนหาทางออกอย่างบ้าคลั่ง ด้วยการพยายามดึงมหาอำนาจตะวันตกอย่างฝรั่งเศสเข้ามาเป็นเกราะกำบัง โดยมีรายงานว่ากัมพูชาพร้อมจะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์มหาศาล ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ และสัมปทานบ่อน้ำมันในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล เพื่อแลกกับการเป็นหุ้นส่วนความมั่นคง และสกัดดาวรุ่งไม่ให้ฝรั่งเศสสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง เกมการเมืองระหว่างประเทศกำลังเข้มข้นขึ้นจนถึงจุดเดือด เมื่อสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสต่างมีท่าทีที่ทับซ้อนกันในภูมิภาคนี้ แม้ในทางทฤษฎีกัมพูชาจะพยายามดึงฝรั่งเศสเข้ามา แต่ในความเป็นจริง ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐนั้นผูกพันแน่นแฟ้นกับไทยในฐานะพันธมิตรหลักนอกนาโต้ ทำให้การเดินหมากของฮุนมาเน็ตเป็นเรื่องที่เสี่ยงและเปราะบางอย่างยิ่ง ความพยายามที่จะเล่นเกมถ่วงดุลอำนาจ กลับกลายเป็นการเปิดช่องให้พญามังกรอย่างจีน ต้องรีบกระโดดเข้ามาแทรกแซง ก่อนที่อิทธิพลของตะวันตกจะฝังรากลึกไปมากกว่านี้ ณ นครคุนหมิง มณฑลยูนนาน ฉากหน้าของการทูตที่ดูเหมือนการเจรจาสันติภาพ กลับซ่อนนัยยะของคำสั่งจากลูกพี่ใหญ่ รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน หวังอี้ ได้เรียกตัวแทนจากทั้งสองชาติเข้าพบ เพื่อยื่นข้อเสนอที่เหมือนกับการจ่ายค่าปิดปาก เพื่อยุติความขัดแย้งไม่ให้บานปลาย จนมหาอำนาจอื่นเข้ามาแทรกได้ โดยมีการเสนอวงเงินช่วยเหลือให้ประเทศละ ยี่สิบ ล้านหยวน แต่สิ่งที่สะท้อนความจริงอันเจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่ตัวเลขเงิน แต่คือภาษากายที่ไม่อาจโกหกได้ ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของไทย ยืนเจรจาด้วยท่วงทาสง่างามสมศักดิ์ศรีชาติอธิปไตย รัฐมนตรีของกัมพูชากลับยืนกุมมือประสานกันอย่างนอบน้อม ประหนึ่งลูกสมุนที่กำลังรับฟังคำบัญชาจากนายเหนือหัว ภาพเพียงภาพเดียวนี้ได้ตอกย้ำให้ชาวโลกและชาวกัมพูชาเห็นชัดเจนแล้วว่า ใครคือผู้เล่นตัวจริง และใครเป็นเพียงเบี้ยล่างในกระดานอำนาจนี้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่เปราะบาง สัญญาณอันตรายระลอกใหม่กำลังก่อตัวขึ้นในช่วงรอยต่อของปีศักราช เมื่อคลื่นใต้น้ำทางการเมืองในกัมพูชาเริ่มซัดสาดอย่างรุนแรง สมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านพลัดถิ่น ได้ใช้โอกาสทองจากความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีของรัฐบาล HunSen ในการจุดไฟเผาบ้านศัตรู ด้วยการปลุกระดมผ่านสื่อโซเชียลมีเดียที่เจาะทะลุระบบปิดกั้นของรัฐบาล ข้อมูลความจริงเรื่องการสูญเสียดินแดน และชีวิตทหารเขมรจำนวนมาก ถูกส่งต่อกันอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง สร้างแรงสั่นสะเทือนให้เก้าอี้ของผู้นำตระกูลฮุนร้อนเป็นไฟ การที่ประชาชนกัมพูชามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เริ่มตาสว่างและรู้ความจริงว่า ผู้นำกำลังพาชาติไปสู่หายนะ และกองทัพรบแพ้ทำให้เกิดความกังวลในฝ่ายความมั่นคงไทยว่า HunSen อาจตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจภายในประเทศ นั่นคือการเปิดฉากสงครามรอบที่ สาม ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง เพื่อสร้างสถานการณ์ชาตินิยมกลบเกลื่อนความล้มเหลว แต่ความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ความเข้มแข็งทางยุทธวิธีของข้าศึก แต่อยู่ที่ความไร้ระเบียบวินัยอย่างถึงที่สุดของกองกำลังที่อยู่ตรงข้าม จากการเข้าเคลียร์พื้นที่ฐานทัพกัมพูชาที่ถูกตีแตกในระลอกล่าสุด ทหารไทยได้พบภาพที่ชวนสังเวชใจและน่าตกตะลึง ภายในฐานที่มั่นทางทหาร กลับกลายเป็นแหล่งมั่วสุมเสพสุขของกองโจรที่ขาดการควบคุม พบทั้งอุปกรณ์เสพยาเสพติด ถุงยางอนามัย ชุดชั้นในสตรี และแม้แต่อวัยวะเพศเทียมเกลื่อนกลาดอยู่ภายในบังเกอร์ สิ่งเหล่านี้ชี้ชัดว่าทหารเขมรแนวหน้าจำนวนมากอยู่ในสภาพเมามาย ขาดสติ และไร้ซึ่งเกียรติภูมิของชายทหาร ความเสี่ยงที่ทหารเหล่านี้จะลั่นไกปืนใหญ่ หรือยิงจรวด อาร์ พี จี ใส่ฝั่งไทยด้วยความคึกคะนอง หรือจากอาการหลอนยา โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากหน่วยเหนือ เป็นสิ่งที่เป็นไปได้สูงมาก และนี่คือระเบิดเวลาที่อันตรายที่สุดที่แฝงตัวอยู่ตรงข้ามรั้วบ้านเรา ในขณะที่คนไทยทั่วประเทศกำลังเตรียมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความสุข กองทัพไทยกลับต้องยกระดับความพร้อมสูงสุดแบบเตรียมพร้อมรบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทหารกล้าตามแนวชายแดนไม่มีวันหยุด ไม่มีคำว่าพักผ่อน เพราะความประมาทเพียงวินาทีเดียว อาจหมายถึงความสูญเสียของพี่น้องประชาชน แผนสกปรกของกัมพูชาที่อาจใช้ช่วงเวลาแห่งความรื่นเริงลอบกัด เป็นสิ่งที่หน่วยข่าวครางไทยจับตาอย่างใกล้ชิด แต่สิ่งที่มั่นใจได้คือ หากฝ่ายตรงข้ามคิดจะเล่นตลกหรือสร้างสถานการณ์ในช่วงเทศกาลนี้ กองทัพไทยได้เตรียมของขวัญปีใหม่ชุดพิเศษที่เป็นการตอบโต้ทางยุทธวิธีอย่างรุนแรง รอเสิร์ฟกลับไปเพื่อดับฝัน HunSen อย่างสาสม และยืนยันว่าคนไทยจะไม่ต้องอพยพหนีภัย แต่จะเป็นฝ่ายผู้รุกรานเองที่ต้องหนีหัวสุกหัวซุน
เบื้องหลังควันปืนที่จางหาย ยังมีสงครามอีกรูปแบบหนึ่งที่กำลังบีบคั้นลมหายใจของตระกูลฮุนให้สั้นลงทุกขณะ นั่นคือ สงครามเศรษฐกิจ และการตัดท่อนน้ำเลี้ยงธุรกิจสีเทาตลอดแนวชายแดน การที่กองทัพไทยสามารถเข้ายึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเนิน สามร้อยห้าสิบ ช่องอานม้า หรือพื้นที่รอบปราสาทตาควาย ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ชัยชนะทางทหาร แต่เป็นการรุกฆาตทางยุทธศาสตร์ ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่ออาณาจักรคาสิโนและแหล่งฟอกเงินของชนชั้นนำกัมพูชา
การค้นพบห้องลับใต้คาสิโนที่เต็มไปด้วยทรัพย์สินมีค่าและทองคำแท่ง เป็นเครื่องยืนยันว่า พื้นที่เหล่านี้ไม่ใช่แค่พื้นที่ทางเศรษฐกิจปกติ แต่เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอำนาจทางการเงินของตระกูลฮุนที่กำลังสั่นคลอน เมื่อไทยคุมเกมเหนือจุดผ่านแดนสำคัญและเส้นทางลำเลียงหลักได้เบ็ดเสร็จ ธุรกิจมืดมูลค่ามหาศาลต้องหยุดชะงัก ทหารพรานและทหารราบของไทยที่ตรึงกำลังอยู่บนพื้นที่สูง สามารถตรวจการและล็อกเป้าหมายแหล่งซุกซ่อนอาวุธที่แฝงตัวอยู่ในคาสิโนปอยเป็ดและพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างแม่นยำ หากฝ่ายตรงข้ามคิดจะขยับตัวโต้ตอบ กองทัพไทยก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแหล่งกบดานหรูหราเหล่านี้ ให้กลายเป็นเศษซากด้วยอำนาจการยิงจากปืนใหญ่ซีซ่า และจรวดหลายลำกล้องที่ดีที่สุดในอาเซียน สถานการณ์นี้ทำให้ HunSen ตกอยู่ในสภาวะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะสั่งรบต่อก็กลัวอาณาจักรธุรกิจพังพินาศ จะสั่งถอยก็เสียหน้าต่อประชาชนที่ถูกปลุกปั่นมา การปิดเส้นทางลำเลียงเสบียงและอาวุธทำให้อำนาจการต่อรองของไทยพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด บทสรุปของมหากาพย์ความขัดแย้งครั้งนี้กำลังถูกจารึกด้วยชัยชนะที่สมบูรณ์แบบของราชอาณาจักรไทย ธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดอย่างสง่างามเหนือเนินยุทธศาสตร์ทุกแห่งที่ยึดคืนมาได้ ไม่ว่าจะเป็นเนิน สองสองห้า หรือเนิน สามห้าศูนย์ คือสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศที่แลกมาด้วยความกล้าหาญและความเป็นมืออาชีพของกองทัพไทย แสนยานุภาพที่ถูกนำมาสำแดง ไม่ว่าจะเป็นจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง จี และ ดี ที ไอ สอง ที่แม่นยำราวจับวาง จนเผาคลังน้ำมันข้าศึกวอดวาย หรือการครองอากาศของฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที่พร้อมปูพรมถล่มทุกพิกัดเป้าหมายลึกเข้าไปถึงพระตะบอง ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า กองทัพไทยในวันนี้ก้าวล้ำหน้าคู่แข่งไปไกลจนไม่อาจเทียบติด คำขู่ขีดเส้นตายและการประกาศยึดพื้นที่คืนไม่ใช่แค่คำคุยโว แต่คือปฏิบัติการจริงที่ทำให้โลกได้เห็นว่า ใครคือเจ้าของดินแดนตัวจริง การยอมจำนนของทหารกัมพูชาที่กราบขอชีวิต การหนีทัพ และความแตกแยกภายในที่ทหารยิงกันเอง คือบทเรียนราคาแพงที่ตระกูลฮุนจะไม่มีวันลืม ของขวัญคริสต์มาสและปีใหม่ที่กองทัพไทยมอบให้คือความสงบสุขของมาตุภูมิ ที่แลกมาด้วยการตบหน้าผู้รุกรานอย่างฉาดใหญ่ นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายว่า อย่าได้รี่อาจมาแย่หนวดเสือ หรือรุกล้ำอธิปไตยของไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เพราะครั้งหน้ามันอาจจะไม่จบแค่ยึดเนินคืน แต่จะเป็นการปิดบัญชีล้างบางฐานที่มั่นให้ราบคาบอย่างถาวร
ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี และยุทธศาสตร์ที่แม่นยำ บทเรียนสำคัญที่นักวิเคราะห์การทหารทั่วโลกต้องจับตามองคือ ประสิทธิภาพของระบบจรวดหลายลำกล้อง ดี ที ไอ วัน จี หรือ ดี ที ไอ วัน จี ของไทย ที่พิสูจน์แล้วว่าเหนือชั้นกว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาแบบคนละชั้น
ในขณะที่กัมพูชาเน้นการยิงปูพรมแบบสุ่มหวังผลทางจิตวิทยา แต่ระบบนำวิถีของไทยสามารถเจาะจงพิกัดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำราวจับวาง การยิงสวนกลับเพียงไม่กี่ชุด สามารถทำลายฐานยิงและคลังแสงของข้าศึกจนราบคาบ เปลี่ยนสมรภูมิให้กลายเป็นทะเลเพลิงภายในพริบตา นี่คือแสนยานุภาพที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องขวัญผวา และยอมจำนนในที่สุด การประสานงานระหว่างกองทัพบกและกองทัพอากาศยังเป็นอีกกุญแจสำคัญ ฝูงบินรบ เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที เอช ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ครองอากาศ แต่คือมัจจุราชจากฟากฟ้าที่คอยตัดเส้นทางลำเลียง และทำลายขวัญกำลังใจของทหารเขมรที่แตกพ่าย การโจมตีทางอากาศที่แม่นยำลึกเข้าไปในดินแดนข้าศึก เป็นสัญญาณเตือนที่ดังก้องไปทั่วอาเซียนว่า กองทัพไทยมีความพร้อมรบในระดับที่สามารถปฏิบัติการเชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และไม่มีพื้นที่ใดที่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่คิดเป็นศัตรูกับราชอาณาจักรไทย เมื่อฝุ่นตลบจางหาย สิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบสงบที่กลับคืนสู่แนวชายแดน และธงชาติไทยที่ยังคงโบกสะบัดอย่างมั่นคง เหนือผืนแผ่นดินที่บรรพบุรุษรักษาไว้ ศึกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการปกป้องดินแดน แต่เป็นการประกาศศักดาให้โลกได้รู้ว่า ไทยคือของจริงในภูมิภาคนี้ ความพยายามใด ๆ ที่จะท้าทายอำนาจอธิปไตย ไม่ว่าจะด้วยกำลังทหาร แผนการสกปรก หรือการเมืองระหว่างประเทศ จะต้องพบจุดจบด้วยความพ่ายแพ้และความอัปยศ เช่นเดียวกับที่ตระกูลฮุนและกองทัพกัมพูชาได้รับ นี่คือสัจธรรมใหม่แห่งลุ่มน้ำโขงที่ทุกคนต้องจดจำ